เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่ผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยาวบุกเข้ามาข่มขู่พนักงานของปั๊มน้ำมันปตทสาขาบานาอำเภอเมืองปัตตานีนะคะก่อนนำระเบิดมาวางไว้บริเวณฝาเปิดปิดแท้งน้ำมันใต้ดินค่ะโดยมุ่งหวังให้แรงระเบิดนั้นสร้างประกายเพลิงเมื่อผสมกับน้ำมันนะคะแต่ว่าโชคดีที่แรงอัดของระเบิดไม่มากพอทำให้ไม่เกิดเพลิงไหม้รุนแรงค่ะแต่ว่าสะเก็ดของระเบิดนั้นทำให้กำแพงซึ่งอยู่ใกล้กับท่อส่งน้ำมันพังนะคะกระจกของตู้แคชเชียร์แตกหลายแห่งและหัวจ่ายน้ำมันถูกสะเก็ดระเบิดได้รับความเสียหายรวมถึงอาคารร้านค้าต่างๆที่อยู่ในปั๊มน้ำมันด้วยค่ะโดยปั๊มน้ำมันแห่งนี้เคยถูกลอบวางระเบิดมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะและเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ถูกลอบวางระเบิดซ้ำอีกค่ะ ส่วนที่จังหวัดยะลาเจ้าหน้าที่ยังคงกันพื้นที่รอบบริเวณปั๊มน้ำมันปตทริมถนนสาย สี่หนึ่งแปด เส้นทางเข้าเมืองยะลาซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด จุดของปั๊มน้ำมันที่ถูกลอบวางระเบิดในเวลาไล่เลี่ยกันในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะโดยจุดนี้เป็นปั๊มน้ำมันที่เปิดใช้บริการได้ไม่นานนะคะและให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุนั้นพร้อมอาวุธครบมือได้บุกเข้ามาภายในปั๊มและใช้ปืนข่มขู่พนักงานของปั๊มและชาวบ้านที่มาใช้บริการให้ออกไปภายนอกนะคะก่อนจะนำระเบิดมาวางแล้วจุดชนวนได้รับความเสียหายอย่างหนักค่ะพฤติกรรมการก่อเหตุในลักษณะนี้ยังเกิดขึ้นอีกหนึ่งจุดของจังหวัดยะลานะคะคือบริเวณปั๊มน้ำมันในตำบลบูดีอำเภอเมืองยะลาที่ถูกระเบิดบริเวณรถขนถ่ายน้ำมันและปั๊มน้ำมันได้รับความเสียหายอย่างหนักซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบและกันพื้นที่รอบบริเวณไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปภายในเพราะไม่มั่นใจว่าจะมีระเบิดซ้ำหรือไม่ค่ะ ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสนะคะที่เกิดระเบิดปั๊มน้ำมันมากที่สุดคือห้าจุดได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นกันนะคะเช่นที่ปั๊มน้ำมันในตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะผู้ก่อเหตุได้แยกปฏิบัติการเป็นสองชุดค่ะชุดแรกได้เข้าไปลอบวางระเบิดบริเวณหัวจ่ายน้ำมันส่วนอีกชุดได้แยกไปลอบวางระเบิดร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มนะคะ และล่าสุดค่ะเกิดเหตุลอบวางระเบิดรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ขณะเดินทางเข้าไปตรวจสอบเหตุระเบิดปั๊มน้ำมันที่ตำบลคอเลาะอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสเบื้องต้นรถยนต์ได้รับความเสียหายไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ โดยนายบุญช่วยหอมยามเย็นผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสที่ได้ลงพื้นที่กล่าวว่าจะเร่งสำรวจความเสียหายพร้อมช่วยเหลือผู้เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบเบื้องต้นไม่ต่ำกว่า ห้าสิบสี่ ล้านบาทนะคะโดยเร็วที่สุดนะคะขณะเดียวกันให้กำลังร่วมทั้งสองฝ่ายของฝ่ายปกครองปรับแผนดูแลกระชับพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงอย่างเข้มข้นค่ะ เหตุลอบวางระเบิดครั้งนี้พบว่าเกือบทุกจุดนั้นผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมที่คล้ายกันนะคะคือได้พุ่งเป้าไปที่เป้าหมายซึ่งเป็นปั๊มน้ำมันและร้านสะดวกซื้อซึ่งเป็นเป้าหมายทางเศรษฐกิจที่อาจจะไม่รัดกุมเรื่องของการรักษาความปลอดภัยมากนักเพราะว่าเป็นพื้นที่เอกชนนะคะแต่ว่าก็ส่งผลต่อความเชื่อมั่นทันทีค่ะ เหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อเนื่องในพื้นที่ยังทำให้การรักษาความปลอดภัยในหน่วยเลือกตั้งอบตทุกพื้นที่อย่างหน่วยเลือกตั้งโรงเรียนบ้านมะนางกาหยีอำเภอเมืองนราธิวาสมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้นนะคะเพื่อป้องกันการก่อเหตุซ้ำเติมและสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์ค่ะโดยมีการเพิ่มเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสี่นายกองร้อยอาสารักษาดินแดนอีกสองนายนะคะอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีการเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อเนื่องแต่พบว่าหลายพื้นที่ประชาชนก็ยังคงออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคักค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือภาพบรรยากาศในส่วนของเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดนั้นอยู่ระหว่างการเข้าตรวจสอบความเสียหายนะคะภายในปั๊มน้ำมันอยู่ริมถนนสายสี่หนึ่งแปดเส้นทางเข้าเมืองยะลาค่ะซึ่งจุดนี้เป็นหนึ่งในสิบเอ็ดจุดที่เกิดขึ้นนะคะโดยในส่วนของแม่ทัพภาคที่สี่บอกว่าหลังจากนี้อาจจะต้องมีการปรับแผนในการดูแลพื้นที่เศรษฐกิจที่เปราะบางมากขึ้นนะคะขณะเดียวกันก็ต้องเพิ่มมาตรการในการซีลชายแดนส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นจะกระทบต่อการพูดคุยสันติสุขหรือไม่เรื่องนี้ก็อาจจะต้องพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเป้าหมายสุดท้ายของการพูดคุยสันติสุขกับ บี อาร์ เอ็น นั่นก็คือการยุติความรุนแรงค่ะนี่คือบรรยากาศทั้งหมดจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ขอบคุณคุณติชิลาครับ